พี่น้องเลยให้เขาไปดูทาง YouTube พิมพ์ชื่อพระชานุนะจี้ท่านนี่เพ่งท่านนี่ จี้ไปที่ลิ้นปี่เพ่งจี้ไปที่ลิ้นปี่นะ นั่นน่ะถูกถูกพัวพัวเลย นั่นก็ถูกเหมือนกัน ปื๊ดปื๊ดเลยดงพุ่งพุ่งเลยเด้อ จิตพุ่งขึ้นสู่ภูมิโลกุตระธรรม ตอนนี้ก็จิรุดแล้วตอนนี้ก็จิรุดเหมือนกันอ่าตอนนี้เตรียมรุดแล้วดู อ่าจริงๆอ่าอย่าเพิ่งวางเอาเพ่งก่อน จิตวางเองเลยนะอาการจิตวางเองตอนนี้ก็วางเหมือนกันเนี่ย จิตวางเองนะรู้ไหม อาการจิตวางเองนะนั่นแหละคือคือสิ้นอาสวะกิเลสแล้ว จิตไม่มีเชื่อความหลงแล้ว ทีนี้ความหลงไม่มีนะในจิตในใจนะ มันหายเมื่อแต่ความหลงที่มาเนี่ยมันคือความหลงที่จรเข้ามากระทบความคิดของคนอื่นเข้ามากระทบเขาเรียกว่าจิตสังขาร สิ่งเหล่านี้มันต้องมันเป็นวิบากกรรมทางมโน มันก็หนีไม่พ้นที่เราจะต้องได้สัมผัสรับรู้ความหลงกับความทุกข์นะ อันนั้นเกิดจากสังขารเกิดจากความคิดของของคนอื่น ถ้าจะเกิดจากเราเราก็ไม่ได้เอาไว้นานเราก็ต้องรีบวางไอ้ความทุกข์นั่นนะ ความหลงของไม่เที่ยงเข้าใจเป็นของไม่เที่ยงกันนั่นแหละไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ คิดไปก็สังเกตนึกถึงลิ้นปี่ไปแล้วก็สังเกตความรู้สึกไปเรื่อยๆก็ค่อยๆชัดขึ้นดอก แต่จิตตัวเองนะความรู้สึกนะตัวเนี้ยตัวไปนิพพาน